สวัสดีครับ คุณผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel sumzgamer กันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมอ่าเดี๋ยววันนี้นะครับก็จะเป็นคลิปเกี่ยวกับตัวกิจกรรมที่ตัวเกม Path to Nowhere เนี่ยเขากำลัง run อยู่เริ่มอยู่บนหน้าเว็บนะครับผมก็ถ้าเกิดเราเข้ามาที่หน้าเว็บไซต์ Path to Nowhere นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ด้านล่างนะครับผมเลื่อนลงมาเนี่ยเราจะเห็นว่าเขามีกิจกรรม Arrest Mission อยู่นะครับหรือว่ากิจกรรมกด GACHA ก่อนเริ่มเกมนั่นเองนะครับถ้าใครเคยเล่นเกมมือถืออื่นๆมาเนี่ยน่าจะคุ้นเคยกับกิจกรรมแบบนี้กันดีนะครับผมวิธีการเล่นกิจกรรมนี้นะครับหลักๆเราก็ต้องล็อกอิน ไอ ดี ก่อนนะครับอันนี้ใช้ ไอ ดี อะไรก็ได้นะครับไม่จำเป็นต้องเป็น ไอ ดี เกมก็ได้นะครับผมก็เอาจะเป็น ไอ ดี Guest ก็ได้หรือจะใช้เป็น ไอ ดี Google หรือ Twitter ก็ได้นะครับเดี๋ยวผมทดสอบเป็น ไอ ดี Google ก่อนเลยละกัน ก็กดล็อกอินแล้วก็ทำการล็อกอินให้เรียบร้อยนะครับถ้าเกิดกดล็อกอินเสร็จแล้วเนี่ยปุ่มตรงนี้มันก็จะขึ้นว่า log out นะครับผมคราวนี้ตัวกิจกรรมมันเล่นยังไงนะครับหลังจากที่เราล็อกอินเสร็จแล้วเนี่ยก็ระยะเวลากิจกรรมก็จะเริ่มตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ ยี่สิบหก นะครับหรือว่าก่อนเปิดเซิร์ฟนั่นเองนะครับในแต่ละวันเนี่ยเราสามารถเข้ามาเช็คอินนะครับกดปุ่มเช็คอินตรงนี้นะกดเช็คอินแล้วเนี่ยเราก็จะได้ โอกาสในการกด GACHA หนึ่งครั้งนะครับแล้วก็ถ้าเกิดเราแชร์อีเวนต์นี้ด้วยเนี่ยก็จะได้โอกาสกดเพิ่มอีกหนึ่งครั้งนะครับอ่าก็วันหนึ่งคุณจะได้โอกาสกด GACHA ตรงนี้สองครั้งนะครับ ก็เดี๋ยวผมกดเช็คอินก่อนเลยละกันอ่าเนี่ยมันจะขึ้นว่าเช็คอิน success แล้วคราวนี้ตัวละครมีตัวอะไรบ้างที่เราสามารถกดได้นะครับก็จะมีลูเลกาเปปเปอร์ลิซ่าเพกกี้โจอานไอรอนอ่าพาคาซี่นะครับแล้วก็วิกตอเรียอ่าถ้าถามว่าตัวไหนเก่งน่าหาเก็บไว้นะครับส่วนตัวผมคิดว่ามีอยู่สองตัวนะครับก็คือลูเลกากับพาคาซี่นะครับ ลูเลกาเนี่ยจะเป็นตัวโจมตีกายภาพนะครับเป็นสายธนูตีกายภาพที่เน้นโจมตีปกตินะครับ skill ulti ของน้องเนี่ยจะเหมือน buff buff กระสุนหกนัดนะครับก็คือหกนัดการโจมตีครั้งถัดไปหกครั้งเนี่ยจะโจมตีแรงขึ้นนะครับก็ถ้ามี passive ด้วยก็จะเป็น passive ที่เพิ่มอัตรา cri กับ cri damage ให้กับน้องในหกครั้งนั้นที่ยิงนะครับ อ่าอันนี้ก็เป็นตัวที่น่าสนใจนะครับคือผมไม่เคยใช้ตัวนี้เหมือนกันแต่เห็นว่าเก่งอยู่นะครับเก่งอยู่เหมือนกันก็แนะนำว่าถ้าเกิดอ่าใครรีหากิจกรรมนี้เนี่ยก็ลองหาลูเลก้าไว้ก็ได้นะครับส่วนอีกตัวหนึ่งที่ค่อนข้างน่าสนใจก็คือพาคาซี่นะครับอ่าพาคาซี่ตัวนี้เป็นตัว สายดาบที่เป็นสายเวทนะครับก็คือเป็นตัวสายดาบที่ตีเป็นเวทนั่นเอง ulti ของพาคาซี่เนี่ยเขาจะอ่าเหมือนทุบนะครับเป็น รู้สึกจะเป็นสามคูณสาม นะครับเป็นหนึ่งช่องรอบตัวอารมณ์ง่ายๆนะครับแล้วก็พอทุบพื้นแล้วเนี่ยมันจะทิ้ง เหมือนอาณาเขตที่ทำ damage over time นะครับทำ damage เป็นแบบอ่าเป็น tick damage เรื่อยๆ เวลาศัตรูเดินเข้ามาในอาณาเขตนะครับแต่ตอนที่กด ulti ครั้งแรกเนี่ยตอนที่น้องทุบพื้นเนี่ยน้องจะทำลายแกนทำลาย core ของศัตรูด้วย หนึ่ง จุดนะครับทำลายของศัตรูทุกตัวที่อยู่ในระยะ ulti เลยนะครับก็เป็นตัวที่ค่อนข้างน่าสนใจนะผมเคยใช้ในเซิร์ฟจีนอยู่ก็เป็นตัวที่แบบเอามาทำลาย core ได้ดีเหมือนกัน เพราะว่าเป็นอีกหนึ่งตัวที่ทำลาย core หมู่ได้นะครับเออทำลายแกนแบบศัตรูหลาย ๆ ตัวพร้อมกันได้นะครับก็เป็นตัวที่โอเคนะครับเป็นตัวที่โอเคเลย แล้วก็ นอกจากลูเลกากับพาคาซี่แล้วเนี่ย ตัวที่เหลือไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่นะครับเปปเปอร์ลิซ่าเพกกี้แล้วก็โจอาเนี่ยเป็นตัวที่ เป็นตัว rank R ธรรมดาแล้วก็ใช้งานยากนะครับไม่เก่งอันนี้ผมแนะนำว่าสี่ตัวนี้ข้ามไปเลยนะครับ ส่วนไอรอนนะครับไอรอนเป็นตัวที่ เหมือนเอาไว้ตีเป้าเดี่ยวอะเขาตีเป้าเดี่ยวเก่งนะครับเวลาน่าจะเอาไว้ตีบอสนะครับผมเพราะว่า ulti ของไอรอนเนี่ยเขาจะโจมตีใส่ศัตรูหกครั้งนะครับแล้วก็ มันจะสุ่มเป้าหมายตีในระยะนะครับแต่ว่าถ้าเกิดเราสมมุติโยนไปใส่บอสอย่างเดียวเลยเงี้ยก็จะตีเป้าหมายเดิมหกครั้งนะครับก็แนะนำว่าเหมือนเป็นตัวที่เอาไว้ตีบอสมากกว่านะครับ ผมไม่เคยใช้นะตัวนี้แต่ว่าดูจาก tier list แล้วเนี่ยอยู่อันดับไม่ค่อยสูงนะครับก็ไม่แนะนำละกัน ส่วนวิกตอเรียก็จะเป็นตัวสายเวทนะครับที่เหมือนเหมือนสายแลกเลือดนะครับอารมณ์แบบ ใช้ ulti แล้วเนี่ยจะเสียเลือดแล้วก็กางอาณาเขตเป็น damage over time ไว้นะครับเป็น dot เอาไว้แล้วก็ยิ่ง วิกตอเรียเลือดน้อยเนี่ยก็จะยิ่งตีแรงขึ้นนะครับอารมณ์ประมาณนั้นก็เป็นตัวที่อาจจะใช้งานยากนิดหนึ่งนะครับก็ไม่ค่อยแนะนำละกันสำหรับตัวนี้นะครับผมก็หลักๆแล้วแนะนำเป็นลูเลกากับพาคาซี่นะครับ สำหรับวิธีการเคลมของรางวัลนะครับวิธีการรับของรางวัลสมมุติเรากด GACHA ไปแล้วใช่ไหมเราจะรับของรางวัลยังไงเนี่ยเห็นว่าหลังเกมเปิดแล้วมันจะมีหน้า banner event ให้เราสามารถเอา ไอ ดี เกมของเราเนี่ยมาใส่ได้เพื่อรับของรางวัลนะครับเดี๋ยวไว้ตอนที่เกมเปิด แล้วเนี่ยเขาเปิดให้รับของรางวัลเมื่อไหร่เนี่ยเดี๋ยวผมจะทำคลิปแนะนำอีกทีหนึ่งวิธีการรับของรางวัลนะครับอ่ะเดี๋ยวเราลองกดกันดูว่าผมจะได้ตัวอะไรนะครับ กดเลยอ่ะก็ได้ตัวนี้นะครับผมอ่าก็มีของเป็นทองกับของอัปเกรดเล็กๆน้อยๆด้วยนะอันนี้ก็ไม่ค่อยส่งผลกับเกมเท่าไหร่แต่ก็ของแถมเล็กน้อยนะครับก็สมมุติเราได้ตัวนี้มาแล้วเนี่ยคราวนี้เราก็สามารถรีได้นะครับเหมือนแบบกดซ้ำได้อะเออกดซ้ำได้ก็เดี๋ยวผมลองกดแชร์อีเวนต์ดูก่อนละกันจะได้แบบ อ่าเพิ่มรอบนะครับเพิ่มรอบที่จะแบบเออได้ ตัวอะไรนะ ได้รอบกด GACHA เพิ่มนะครับอ่ะก็กดแชร์ไปละ กดแชร์เสร็จแล้วเราก็ได้รอบเพิ่มมารอบหนึ่งนะครับผมอ่ะแล้วก็กดอีกรอบหนึ่ง อ่าอันเนี้ยเขาก็จะขึ้นถามว่าเออคุณต้องการเปลี่ยนของรางวัลไหมนะครับ ของรางวัลข้างล่างก็เห็นว่ามีการเปลี่ยนไปด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นทองเป็นที่อัพ ตัวละครเป็น อี เอ็กซ์ พี นะครับ แล้วก็ที่อัพ skill ที่อะไรอะกล่องเปิดวัตถุดิบอัพตัวละครนะครับไอของข้างล่างเนี่ยเป็นของแถมเล็กๆน้อยๆไม่ต้องซีเรียสมากก็ได้นะครับ แล้วก็หลักๆเอาที่ตัวละครเป็นหลักละกัน ก็ได้ iron ก็กด confirm ไปก่อนละกัน อ่าอันนี้ก็จะเป็นตัวละครที่เราได้มานะครับ คราวนี้ถ้าเกิดคุณยังไม่พอใจกับผลที่ได้เนี่ย ก็แนะนำว่าเข้ามา login ทุกวันนะครับ เข้ามา login ทุกวันแล้วก็กด GACHA ไปเรื่อยๆ สุ่มหาตัวละครที่อยากได้นะครับเอาละครับ และนี่ก็เป็นรายละเอียดวิธีการเล่นกิจกรรม Ares Mission GACHA บนหน้าเว็บของเกม Path to Nowhere นะครับผม อีกไม่กี่วันเกมก็จะเปิดแล้วนะ ก็อย่าลืมเข้ามาทำกิจกรรมเตรียมตัวกันไว้ให้เรียบร้อยนะครับ ถ้าเกิดใครยังไม่ได้ไปดูคลิปก่อนหน้านี้นะครับ ที่เป็นคลิปสอนแนะนำตัวละครที่น่าใช้นะครับ เอส เอส อาร์ เอส อาร์ ตัว Rank R ตัวไหนน่าใช้บ้างเนี่ย ก็แนะนำว่าลองย้อนกลับไปดูได้นะครับ ลิงก์อยู่บนหน้าจอเลยนะครับผมเอาละครับวันนี้ผม SumzGamer ขอลาคุณผู้ชมทุกท่านไปก่อนแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คราวหน้า สวัสดีครับผม